อะคลิปนี้จะคุยนานนิดนึงเรื่องท่านอดีตน,นินยกทักษิน,นวัตรท่านได้มอบโดนสิบลำราคาสามล้านบาทนี่คนที่ไปเลือกสเปคคือเขาบอกว่าแม่ทัพภาคที่2นะครับผมไปเลือกเองด้วยกับมือเลยนะครับผมนะท่านบริจาคด้วยความจริงใจนะครับ จะแค่นี้หรือขนาดไหนมันก็เงินของท่านท่านมีสิทธิ์ไม่ออกไม่ต่บาทเดียวก็ได้ไม่ออกไม่ตห่หลงเดียวก็ได้เข้าใจไหมเออแต่ท่านออกท่านเห็นประเทศชาติเพื่อประเทศชาติทําเพื่อทหารเพื่อรั้วของชาติท่านผิดตรงไหนด่าจ,จริง มีบางคนคอมเนต์ปากดีนะโอ้ยบางคนไรายได้เขาจะงุนยังงี้ออกมาจ่ายกันมากขนาดนี้คุณก็เปิดตัวมาสิครับว่าคุณออกเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่กี่เท่าไหร่ <c ười> คือคุณพูดพูดได้พูดแบบนำน้ำมาพูดได้คุณหาหลักฐานมาสิว่าใครบริจาคขนาดไหนเอามาลงเอามาลงสื่อให้เขาชื่นชมเข้าไปที่คุณถูกใจคุณชอบใจอย่างเงี้ย เออลงสื่อไปว่าคุณโอ้คนนั้นบริจาคสิบล้านยี่สิบล้านลุงคนนั้นบริจาคห้าล้านสองล้านสามล้านบ้านอยู่นี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้เขาจะได้ตรวจสอบจะได้เข้าทางของการตรวจสอบฟอกเงินว่าเงินมาจากไหนมาบริจาคอย่างไงอย่างท่านนายกทักษิณอดีตนายกทักษิณน,นี่ตรวจสอบได้เลยครับผมเงินของท่านทุกบาททุกงังคน สะอาดใสบริสุทธิ์ครับผมไม่มีสีเทาสีดำแน่นอนครับผมนะเออท่านรวยมาแต่กันเนิดครับผมนะทํารวยมาท่านทำธุรกิจรวยมาขนาดไหนคุณก็รู้อยู่คุณจำได้ไหมทำสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแค่ปีสองปีกำไรเป็นหมื่นล้านออคิดแค่นี้ก็พอว่าสมองท่านขนาดไหนนะไม่ใช่สมองแบบ โอ้ไม่อยากพูดเลยนะไม่ใช่แบบคนสมองน้อยๆเหมือนกับอะไรที่ออกมาเยวเยิวเยวเยเยวอ่ะคางคกเอ้ยสนทีเอ้ยอะไรนะไอคนนึงลูกน้องสนทีชื่ออะไรนะชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะออกมาโจมตีว่าโดนอย่างนั้นโดนอย่างงี้ไม่มีคุณภาพอย่างนั้นไม่มีคุณผมถามจริงมีคุณภาพไม่มีคุณภาพไปถามแม่ทัพภาคที่สองท่านเป็นคนไปเลือกกับมือท่านเป็นคน บอกรุ่นมาเองอะไรรุ่นมาเองนะเออพอนะแค่นี้พอนะอย่าดรามากกันใี่มากนะโอเคนะครับผมนะเออของดีไม่ดีอ่ะมันไม่รู้ผมไม่รู้หรอกดีไม่ดีมันจะดียังไงไม่ดียังไง,ไมง,ไงผมไม่รู้หรอกรู้อย่างเดียวว่าพวกคุณมาว่าเขาเนี่ยมาอาิกาตีเขาเนี่ยถามจริงบริจาคสักบาทหรือยังครับผมเออไปซื้อ ไม่ต้องเอาโดนหรอกเอาแค่เสี้ยวโดนเอาแค่ไอเครื่องบินบังคับเด็กเล่นน่ะนะราคา100ร้อยกว่าบาทนะก็ทาบุญไปเถอะถ้าพุนมีแม่ทาไปก็ได้นะเออมาบอกเขาแหมบางคนมนะบอกนะโอ้ยม,มีมีรับลมคมในมีองินอย่างนี้มันไม่เกี่ยวหรอกอดีตในยกลักสินท่านจะทําเท่าไหร่มันก็เรื่องของท่านรับลมคมในอะไรถามจริงไม่มีรับลมคมใน ถ้ารักท่านชอบท่านก็เพื่อไทยพักของท่านแค่นั้นเองเออไม่รักท่านไม่ชอบท่านก็ไปพักอื่นแค่นั้นเองไม่ใช่ของท่านแค่แนั้นเองจบะง่ายๆไม่มีรับลมคมไหยหรอกไม่เลยหวังผลการวงการเมืองอะไรหรอกท่านก็ทําของท่านท่านทํามาตั้งแต่สมัยไหนแล้วผมถามจริงเออตั้งแต่ท่านไปนายกแล้วท่านมีแต่ให้ประชาชนะให้มัานเท่าไหร่แล้วเออท่านทําหลายๆโครงการดีทั้งนั้น แต่ไอคนมาสารต่อส่วนมากไม่ค่อยได้เรื่องเข้าใจไหมเออถ้าข้าเป็นรัฐบาลเดียวอยู่นะรับสารต่องานมาตลอดนะผมบอกตรงป่านนี้นะประเทศไทยนะถนนซุกเส้นทางอะปูด้วยทองคำแนละ้วไม่ต้องซีเมนหรอกทองคำเลยบอกให้เลยนะถ้าเชื่อตามท่านนะท่านนักธุวกิจท่านมีสมองท่านหัวสมองใสท่านมีความรู้ความสามารถเยอะเข้าใจไหม ท่านรู้จากผู้คนเยอะท่านรู้จากสิ่งผู้อย่างเยอะแยะไอ้หมดไม่ใช่ท่านรู้แค่นี้แค่หางอึงเงี้ยมันไม่ใช่ท่านรู้รอบรู้ไปหมดทั่วประเทศทั่วโลกทั่วโลกเขาก็ยอมรับท่านนะว่าท่านสมองสุดยอดแล้วเป็นคนไทยนายกไทยที่สุดยอดสมองสุดยอดแล้ว<ฮ>พวกคุณจะมาเอาอะไรกันถามจริงจะมาอาคติอะไรกันนั่งหนาจะมาอย่างงาู้นอย่างนี้โอ ه, ้เขาบริจาคโดน บอกว่าโดนไม่ดีของไม่ดีนู่นอย่างนี้ผมถามจริงดีไม่ดีก็คงไม่ราคาไม่คันละสามแสนหรอกเออง่ายๆนี่เขาซื้อโดยตรงนะคันละสามแสนถ้าเกิดผ่านในหน้าผ่านภาษีผ่านภาษิาน,านะคุณไม่มีได้หรอกคันละสามแสนนี่เขาซื้อโดยตรงสั่งโดยตรงในฐานะรัฐบาลอา่า เขาเรียกว่าคนมีเส้นที่สั่งได้บอกตรงถ้าไม่มีเส้นไม่มีอะไรก็รน,นละล้ำละ,ะสามแสนก็บอกประชาชนว่าล้ำละสามล้านเองไม่เจอหรอกอย่างพวกประท้วงเนี่ยพวกกมอบเนี่ยถามจริงสิบล้านได้กี่ล้ำอ่ะฮะสิบล้ำเปล่าทักษิณซื้อล้ำละสามแสนไอ้พวกนั้นซื้อล้ำเท่าไหร่อออตรวจสอบด้วยตรวจสอบด้วยเออโอเค พูดให้รู้พวกคุณก็อยาอาคติกับอดีตนายกักลินมากวางลงบ้างปล่อยวางลงบ้างเกี่ยวกับการเมืองคุณก็เลิกเล่นมาบ้างปงปล่อยวางเลิกโกรธเลิกเกียรติเลิกเครียดเลิกแค้นตระกูลชินวัตรอดีตนายกักษินลงบ้างแล้วคุณจะอยู่ดีมีสุขกินข้าวอิ่มอร่อยเหมือนผมเนี่ยกินน้ำกินนมนี่ก็อร่อยจุ๊ด แช่ไหมแล้วหน้าตาก็จะสดใสสดชื่นเหมือนผมเนี่ยเพราะผมเชียร์คนถูกผมไม่ได้เชียร์คนผิดโอเคเข้าใจนะครับผมผมรักของผมเชียร์ของผมถูกต้องถูกใจ100%สวัสดี